คุณอานนท์นำพาชวนแสดงสัญลักษณ์ปิดตาขวาถ่ายรูป แล้วก็ส่งใจไปให้พายุเหยื่อกระสุนยางนักกิจกรรม ส่วนการประชุมเอเปกเนี่ยที่ผ่านพ้นไปแล้วนะครับก็จะมีควันหลงอย่างที่เราได้เห็นกันมีการใช้อาวุธอย่างเช่นกระสุนยางซึ่งก็อันตรายนะครับเขาบอกว่ามันก็จุดระเบิดพอๆกับอาวุธจริงนั่นแหละกระสุนจริงนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นหัวกระสุนยางซึ่งบางครั้งเนี่ยการยิงมันสามารถทำให้คนบาดเจ็บสาหัสกันได้เลยแล้วก็มาตรฐานสากลของการใช้กระสุนยางเขาบอกว่า ให้ยิงแบบต่ำกว่าเข่าลงมาแต่ว่าปรากฏว่าบาดแผลที่ทางผู้สื่อข่าวและคนทั่วไปได้รับกันเนี่ยปรากฏมันยิงโดนตัวบ้างยิงโดนเบ้าตากันบ้างเนี่ยว่าน่าหวาดเสียวมากนะครับเพราะงั้นการเดินทางไปยื่นแม้ว่า ต้องการแค่เดินขบวนกันไปประมาณ 300 ถึง 500 ชีวิตนะครับผู้ชุมนุมเนี่ยแล้วไปให้ใกล้พื้นที่กับการประชุมเอเปกที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มากที่สุด ก็เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ <coughs> ภาพที่ปรากฏเห็นเนี่ยมันก็คือใช้คอฝอในชุดที่เขาเรียกว่ามีความเกรี้ยวกราดแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นแบบคู่อาฆาตกันมาแต่ชาติปางใดก็ไม่ทราบได้ก็เลยการเกิดการใช้กำลังกันอย่างสุดเหวี่ยงโดยเฉพาะโล่พร้อมนะกระสุนพร้อม แล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเป้าหมายสำคัญของความขัดแย้งด้วย ที่ทำให้ภาพมันตราตรึงและสร้างความโกรธแค้นเพราะงั้นเนี่ยคนที่เขามองว่ารัฐบาลประยุทธ์อย่างไรเสีย ก็ต้องอิงอำนาจและก็กอบโกยความขัดแย้งให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะความขัดแย้งเนี่ยถือว่า เป็นหัวใจสำคัญของการหาเสียงประยุทธ์ ตั้งแต่รอบที่แล้วเลือกความสงบจบที่ลุงตู่แต่พออยู่จริงๆเนี่ยมันไม่ได้จบนะครับและเขาก็ขึงความขัดแย้งทุกในทุกๆด้านทุกๆฝ่ายนะครับอย่างเช่นในฝ่ายประชาชนก็มีความขัดแย้งในฝ่ายฝั่งรัฐบาลเองก็มีความขัดแย้งทั้งพรรคร่วมนะครับแล้วก็ในกลุ่ม3ป.เองก็มีความขัดแย้งมันทำให้ดูเหมือนว่า เสถียรภาพของประเทศเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตรงไหนการรวบยอดการฝังบุคคลการต่อท่ออำนาจการรวบกลุ่มทุนก็ยังคงอยู่ใน ปีกของ3คน3ป.นี่แหละครับอยู่เพราะงั้นมันแก้ยากนะครับแต่ทีนี้เนี่ยการชุมนุมที่ผ่านมามันก็เลยทำให้เราได้เห็นว่านั่นคือการปักหมุด ความขัดแย้งที่ฝังเอาไว้ในหมู่ผู้ชุมนุมและกระจายข่าวต่อไปยังคนที่ต้องการล้มพลเอกประยุทธ์หมายถึงประชาชนที่ไม่เอาประยุทธ์เนี่ยนะครับ แต่ประยุทธ์ก็ได้เป้าหมายเหมือนกันเป้าหมายใหม่ของเขาก็คือขึงความขัดแย้งนี้ไว้เพื่อใช้ในเกมทางการเมืองที่เขากำลังเล่นกันอยู่ วันนี้คนที่ นะครับ ได้มีส่วนร่วมกับการชุมนุมตลอดนะครับครั้งนี้ไปไม่ไปไม่ทราบนะครับแต่คุณอานนท์นำพาชวนแสดงสัญลักษณ์ครับคุณผู้ชมครับ ชวนแสดงสัญลักษณ์ปิดตาขวาถ่ายรูปแล้วก็ส่งใจไปให้พายุนะครับเหยื่อกระสุนยางนักกิจกรรมรวมพลังนะครับก็เลย ต่างคนต่างถ่ายกันมาคนละภาพ2ภาพแล้วก็ร่วมกิจกรรมนี้นะครับเพื่อจะโพสต์ลง Facebook หรือแสดงออกทางอื่นๆกันนะครับ นี่คือภาพที่ เราได้เห็นกันนะฮะทางข่าวการรายงานข่าวนะครับ นะอานนท์นำพาชวนปิดตาขวาถ่ายรูปส่งหัวใจนะฮะส่งใจให้กับคุณพายุเหยื่อกระสุนยางนักกิจกรรมรวมพลังแชะภาพนะครับกันมากมายเลยทีเดียวนะครับสืบเนื่องจากกรณีที่คุณพายุดาวดินนักกิจกรรมที่ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนยางขณะสลายการชุมนุมม็อบราษฎรหยุดเอเปกเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา จนทำให้ดวงตาขวานะครับเสี่ยงมากเลยนะฮะที่จะสูญเสียการมองเห็นคือตาบอดนั่นแหละฮะ ในอาการล่าสุดเนี่ยในช่วงเย็นวันนี้ของข่าวนี้ก็คือเย็นวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ ผู้ใกล้ชิดได้เปิดเผยว่าแพทย์เนี่ยแจ้งว่าการมองเห็นของตาขวาเท่ากับศูนย์แล้วนอกจากนี้ยังหวั่นกระทบกับม่านตาด้านซ้ายด้วยเพราะว่ามันมีเส้นประสาทที่เชื่อมถึงกันอยู่ ในช่วงค่ำวันนี้นายอานนท์นำพาทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนชวนให้ประชาชนร่วมกันแสดงออกเชิงสัญลักษณ์โดยการปิดตาขวาครับและถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียเพื่อให้กำลังใจคุณพายุ เขาโพสต์ดังนี้นะครับคุณอานนท์บอกว่าขอส่งกำลังใจให้พายุดาวดิน ผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายนี้ไปด้วยพลังใจที่เต็มเปี่ยม พวกเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ นะครับ มีแฮชแท็กคอฝอยิงพายุ เชิญชวนเพื่อนทุกคนถ่ายรูปปิดตาข้างหนึ่งครับโพสต์ลง Facebook ของเพื่อนๆนะครับส่งข้อความให้กำลังใจพายุดาวดินที่ถูกตำรวจคอฝอยิงดวงตาเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวได้รายงานเพิ่มเติมว่ามีบุคคลต่างๆร่วมกันถ่ายภาพในลักษณะดังกล่าวเผยแพร่ นะครับผ่านโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่อง นะครับนี่ก็เป็นแต่ละภาพที่เรา นำมาให้ชมกันนะครับแต่ละคนก็พร้อมจะเปิดหน้าอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องการแสดงออกเชิงสาธารณะเพราะงั้นก็เลยไม่ได้ปกปิดอะไรที่มาแสดงจริงๆก็มี นะภาพของเจ๊เจี๊ยบนะครับเจ๊เจี๊ยบก้าวไกลนี่ก็ นะคุณอมรัตน์โชคปมิตรกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนี่แกก็ทำเหมือนกันนะแต่ว่าแกทำเป็นแบบแนวขำๆนะใส่ชุดดำ background สีดำ แล้วก็มีขีด3ขีดที่ตาเพราะแกใช้รูปเก่าไม่ได้เซลฟี่วันนี้มีแฮชแท็กว่าดวงตา เนี่ยภาพนี้ครับดวงตา1ดวงจะสร้างดาวอีกล้านดวงครับ แฮชแท็กคอฝอยิงพายุได้เห็นในภาพเหตุการณ์กันหลากหลายครับที่เคลื่อนไหวกันอยู่ในโลกสังคมโซเชียลและเป็นกระแสที่คนจับตามองว่าพรรคการเมืองจะเคลื่อนไหวกันแบบไหนหลังเอเปกก็คงต้องรออีกขยักหนึ่งผมเชื่อว่าฝ่ายผู้มีอำนาจก็คงจะสร้างสถานการณ์เป็นขยักขยักอย่างนี้ครับเรื่อยๆผ่านกลไกที่ตัวเองสามารถมีอำนาจผ่านกลไกที่ตัวเองจะไปร้องหน่วยงานต่างๆให้มันเกิดการรอขยักขยักต่อลมหายใจให้กับประชาชนแบบที่เรียกว่ารวยรินไปเรื่อยๆนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580